สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ ก็มาเจอกันบอนสีสวยๆ ยามเช้าเช้าวันนี้เป็นเช้าวันพุธนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นวันพุธนะคะป้านันก็จะมีมาแบ่งปันงานหัวนะคะ งานหัวในแปลงและในกระถางก็คือนางได้เขาเรียกอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนแล้วนะคะ มีหัวแล้วมีลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นทั้งในกระถางแล้วก็เป็นที่ว่ายุบแล้วป้านันเอาไปลงแปลงนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันกันในหัว 40 บาท ถ้าไปทั้งกระถาง 50 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆก็เลือกเอาเนาะ ถ้าไปงานในกระถางถ้า นั่นป้านันขอ 50 บาทนะ ถ้าไปทั้งกระถางนะคะ ถ้าถอนหัวไปก็แค่ 40 บาทจะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็จะห่อกระดาษทิชชู่ไปฉีดน้ำแบบช่ำๆห่อกระดาษทิชชู่ไปให้นะคะ ค่าขนส่งก็ 50 บาทนะคะ เหมา 50 บาทได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ใครสะดวกโอนก็โอน ใครไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าใครโอนให้ป้านันเดี๋ยวมีแถมหัวให้ไปนะคะ หัวลุ้นเนาะเป็นหัวลุ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือยุบแล้วนั่นแหละบอนหัวยุบแล้วส่วนใหญ่ป้านันก็จะเป็นไม้ที่มีชื่อจะมีแค่ประมาณ10%เท่านั้นเองเป็นงานลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ลูกไม้ป้านันสวยเด้อป้านันก็จะคัด ลูกไม้สวยๆมาไว้ผ่านะคะ ถ้ายุบมาก็จะ สวยยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เพื่อนๆจ๋าเรามาเริ่มแปลงนี้กันเลยนะ อันนี้กำลัง โป่งขึ้นใหม่นะคะ แปลงนี้ก็กำลังโป่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าหน้าไม้ก็จะเป็นหน้าไม้เหมือนเดิมนั่นแหละเพื่อนๆจ๋าแค่ว่าป้านันมาอัปเดตให้เพื่อนๆเนาะบ้านป้านันจะเป็นพวกไม้เก่าไม้บ้านไม้โบราณซะส่วนใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋าจะเป็นไม้บ้านๆเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายป้านันก็เลยเอาไม้พวกนี้นะคะมาลงนะคะ เป็นพวกไม้ด่างไม้อะไรเขาจะไม่ค่อยเก่งนอกตู้เนาะแล้วป้านันก็เลยชอบแบบไม้บ้านเขาจะสีสดสีแจ่มเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆจ๋ามาเริ่มแปลงนี้กันเลย อันนี้ก็ เพิ่งขึ้นใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ชื่อเดิมๆแต่ว่าต้นใหม่นะแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันมาทำคลิปวันที่2นะคะ วันที่2ป้านันก็จะมาอัปเดตต้นใหม่ให้นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นแรกนี้ก็จะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะเพื่อนๆจ๋าผีเสื้อสมุทรนะ สวยๆสดๆเลยนะคะเพิ่งมาใบเดียวนะ ความสูงเกือบ1ไม้บรรทัดนะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งมาใบเดียว ต้นที่2นี้จะเป็นแหลมทองนะคะเพื่อนๆจ๋าแหลมทองอันนี้ก็ใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าหน่อนี้ป้านันไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกแหลมทองหรือว่าเป็นหน่ออื่นเนาะเพราะป้านันหว่านถี่นะคะหว่านถี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลูกอะไรมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แหลมทอง ต้นต่อมาจะเป็นพญาอนุชิตเพื่อนๆจ๋าสีแจ่มแจ๊ดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสีแจ่มแจ๊ดเลย ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมณีทองนะคะมณีทอง อันนี้เพิ่งโผล่ดินมานะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งโผล่ดินมายังไม่ถึงคืบ แต่โผล่มานางกัดสีสวยเลย เพราะป้านันเน้นหัวเนาะเผื่อเพื่อนๆเอาไปผ่าทำจำนวนนะคะ อันนี้ต้นยังไม่สูงมีหัวทุกต้นนะคะ แต่แค่ว่า เริ่มที่หัวเท่านิ้วโป้งมือขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าอยู่ที่พันไม้สายพันไม้เนาะ ก็บางหัวก็ใหญ่ถึง ลูกไข่นกกระทาแล้วเขี้ยวเขาจะเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ลงหัวแล้วมีหัวแล้วผ่านการยุบแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่เอามี2ใบนะใบที่2กำลังโผล่มานะคะหยกกำมะหยี่ เลยนะป้านันให้น้ำแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆจ๋าให้แบบ ลดแบบช่ำๆกันไปเลยนะแบบให้ลดช่ำๆเลย เพราะว่าป้านันแบบอยู่กันคนละที่ป้านันก็จะลดแบบนี้เลย ให้กันแบบนี้เลยนะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นสาววารินนะคะ สาววารินก็นางจะโชว์กระดูกพื้นใบสีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนๆนะคะ สีไม่เข้มนะ แต่โชว์กระดูกนะ โชว์ลายเส้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า นางสาววาริน ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่แดงนะคะ ใครสะสมไก่นะคะ น้องมีชื่อว่าไก่แดง เพื่อนๆจ๋านี่โอ้โหหน้าสวยมากเลย ต้นนี้จะเป็น เรนูนครเพื่อนๆจ๋าไม้หัวใครต้องการเอาไปผ่าจัดเลยนะคะ น้องยุบแล้วน้องขึ้นมาใหม่ดูสีสวยจึ้งมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเรนูนคร1ใบกับ1หลอดกำลังโผล่มานะคะ หน่ออ้วนตุ๊บเลย ต้นนี้นะคะ น้องยังไม่มีชื่อนะ เพื่อนๆจ๋าเป็นลูกไม้ที่ป้านันคัดไว้นะป้านันเห็นเป็นลูกไม้ตั้งแต่ทีแรกเป็นลูกไม้ไก่นะเพื่อนๆจ๋าทีนี้มันน่าสวยป้านันก็เลยผ่าแต่ป้านันไม่ได้ไปจดชื่อกับเขานะเป็นไม้ที่ว่าคัดไว้นะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปมีใบเดียว แต่ ถ้านั่นมานี่เพิ่งโผล่มานะเพื่อนๆจ๋าประมาณ1คืบนะคะ1คืบนี่ สวยมาก ลูกไม้นะคะ ต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะ หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ ต้นนี้จะเป็นบ่อทองนะคะ สีเข้มๆอย่างนี้เลยบ่อทองนะคะ เพื่อนๆจ๋าจังหวัดหนองคายต้นนี้สวยมากนะคะเพิ่งโผล่มาเด้อเพิ่งโผล่มาแล้วหลอดน้อยกำลังเพิ่งโผล่มาอีกเหมือนกันนี่หลอดน้อยๆลายๆเพิ่งโผล่มานะคะ เพื่อนๆเอาไปอัพกระถางใส่กระถางเอาได้เลยแม่ผีเสื้อสมุทรก็จ้องจะบังนะเนี่ย หนองคายนะคะ นี้จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ จะเป็นกวนอูนะคะ น่าจะหัวเดียวนะ1 2 3 4หน่อน้อยๆนะเพื่อนๆจ๋ากวนอูกวนอูป้านันไม่ต้องผ่าหรอกแค่แยกลูกนี่ก็เหลือเฟือละ ใครอยากได้เอาไปใส่กระถางนั่นเอาเลย4ต้นน่าจะหัวเดียวนะคะต่อมาต้นนี้จะเป็นสีสองรักนะคะสีสองรักก็จะเป็นใบเข้มๆม่วงเข้มเลยนะเพื่อนๆจ๋าขอบใบแบบเขียวๆหน่อยนะเนี่ยอันนี้ก็เลี้ยงง่ายสูงใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าสีสองรัก ต้นนี้จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะเพื่อนๆจ๋าจะกัดออกเป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะอันนี้ก็เพิ่งใบเดียวนะคะนี่ดูหน่อป้านันนางกำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าพุ่งปี๊ดป๊าดขึ้นมาเลยนะคะป้านันก็ต้องรีบถอนอันไหนที่ขึ้นก่อนก็ต้องรีบถอนนะคะเพื่อนๆจ๋ามันจะหง่ำกันเนาะอันนี้จะเป็นมณีทองนะเพื่อนๆจ๋ากัดแบบ สวยเลย นะคะ อันนี้จะเป็นไก่ ไออะไรนะ จันฉายคนบางคนเขาก็เรียกไก่ชวนประคองหรือไก่แก้วไพฑูรย์ไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ ถ้ากัดชมพูมาสวยเด้อไก่ตัวเนี้ยไก่นี้จะเป็นปู่ทิมนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ถ้าได้ผ่านการ ยุบหัวแล้วพอเขาขึ้นมาใหม่หน้าเขาจะเข้มแบบนี้เลยนะปู่ทิมเนี่ย สวยงามมากดุดุเลยต้นนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะเพื่อนๆจ๋าหยดเลือดนางพิมพ์อันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋า เลี้ยงง่าย บอนเก่าเราเลี้ยงง่าย อันนี้จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองตัวนี้นะคะเบญจรงค์น้ำทอง ต้นนี้จะเป็นนางวารีนะคะนี่กัดขาวเดี๋ยวก็จะกัดเป็นสีชมพูออกมาแล้วเพื่อนๆจ๋า นี่น่าจะเป็นกอของเขานะน่าจะเป็นลูกๆหัวเขานะป้านันไม่ถอนนะเพื่อนๆจ๋าน่าจะหัวเดียวนะ เป็นกอเลย ต้นนี้จะเป็นเพชรราชาโอ้โหกัดมาหน้าสวยมากจึ้งมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ลูกน้อยนะ ลูกน้อยนะ จัดไปอันนี้แหลมทองนี่ก็อยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็น ปู่สิทธิ์นะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นทับทิมบูรพานะคะ ต้นนี้จะเป็น ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆจ๋านี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็สวยเด้อเป็นไม้เก่าเราที่สวยนะคะเลี้ยงง่าย อันนี้ก็บ่อทองนะเพื่อนๆจ๋าบ่อทองต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองแม่นี้ยิ่งแก่ตัวยิ่งเข้มนะเพื่อนๆจ๋านี่เพิ่งโผล่มาใบเดียวนะ เพิ่งโผล่มาใบเดียว โอ้โหสุโขทัยต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากน่าจะเป็นลูกเขาด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าสองหน่อเล็กๆนี่น่าจะเป็นลูกเขานะใครได้รีบเลยนะ รีบเลยอันนี้ก็แหลมทองมีจำนวนนะแหลมทองเพื่อนๆจ๋ามณีทองก็มีจำนวนนะป้านันเห็นหลายต้นแล้วนะ อันนี้บ่อเงินนะคะบ่อเงินเอาใครยังไม่มีนะคะชื่อดีมากเลยบ่อเงินนะคะ อันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะอันนี้ก็เพิ่งป่งมาเด้อเพื่อนๆจ๋าเพิ่งป่งมาป่งมาก็กัดสีกันเลย ป่งมาก็กัดสีกันเลยอันนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะนี่อันนี้ใบใหม่มาแล้วนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นนี้ เศรษฐีสุพรรณทรงไม่สูงนะแต่ใบใหญ่นะเพื่อนๆจ๋าสีหวานนะคะ ต้นนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็มาใบเดียวแบบแจ่มมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์โอ้โหหน้าสวยงามมากเพื่อนๆจ๋า มีอยู่ใกล้กันพอดีเลยมนต์สวรรค์นะคะหน้าเข้มๆนะคะเพื่อนๆจ๋างานหัวเนอะ งานหัว อันต้นนี้จะเป็น พญามนนะคะพญามนอันนี้หน้าแบบสวยแบบเข้มเลยนี่ปู่ทิมอยู่ตรงนี้ก็สวยนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยคือเรียกว่าหน้าเต็มเขาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าหน้าเต็มและแก่ต้นคือเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เขานี่โอ้โหนี่ใบสุดท้ายมายังผึ่งไม่หมดนะเนี่ยสีสวยงามมากนะคะใครยังไม่มีเก็บสะสมได้เลยนะปู่ทิมเนี่ยยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยเขาผัดหน้าได้แบบสวยดุดันเข้ม อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองเนี่ยถ้าเป็นไม้หัวเขาจะสวยแบบนี้แหละเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้หัวเขาโป่งมาเขาก็จะสีเข้มเลยถ้าเอางานหัวป้านันไปนะถ้าโป่งดอกมาให้เพื่อนๆตัดเลยนะถ้าผสมเกสรไม่เป็นให้ตัดดอกเลยน้องจะได้แตกลูกมานะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเราปล่อยดอกเขานี่มันจะโทรมนะคะมันจะโทรม นะคะให้ตัดดอกเลย อันนี้ก็จะเป็นเพชรราชานะใครชอบหน้านี้ เพชรราชา สวยงามมากเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นจอมทัพนี่หน้าเข้มๆกันเลยจอมทัพจอมทัพก็เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายเพื่อนๆจ๋าเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมากบอนที่ป้านันเลี้ยงที่เอามาหว่านเนี่ยส่วนมากคือแบบเขาชอบนอกตู้นะคะเพื่อนๆจ๋าที่ป้านันใส่ตู้นั้นคือเป็นพวกเบบี กับที่ว่าเราอยากได้แบบสวยนานๆอะไรอย่างนั้นเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ป้านันก็จะใส่ตู้ไว้นะคะ แต่ถ้าแบบเนี่ยถ้าอยากได้เป็นงานหัวพอแบบเป็นเบบีแล้วป้านันก็จะเปิดตู้นะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นลูกไม้อู้สวยมากเพื่อนๆจ๋าลูกไม้สีเข้มมากเลยนะคะ ลูกไม้พื้นใบสีเขียวกระดูกสีดำเม็ดสีแดงกระจายทั่วใบสวยมากเพื่อนๆจ๋าอยู่ใกล้กันพอดีใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะลูกไม้ต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าใหญ่ ลูกไม้สวยงามมากนะคะจัดไปเป็นใบกลมนะคะลูกไม้นี่ใบใหญ่ๆเลยนะตัวนี้ต้นนี้จะเป็นอุทุมพรนะคะอ้าวพื้นใบสีเขียวสีชมพูกับสีแดงกระจายทั่วใบสวยงามมากนะอันนี้ก็เพิ่งโผล่ดินมาเนอะ เพิ่งโผล่ดินมา อันนี้ก็จะเป็นกาบนาคราชนะคะกาบนาคราชอันนี้เป็นบอนกาบนะ อันนี้ก็จะเป็นตะวันชิงภพนี่ใครชอบสายดำสาย dark ก็จัดไปเลยนะคะ ต้นนี้อะไรนะนี่ดอกสวยๆเจ้าว่าหงสุวรรณหรืออะไรเพื่อนๆจ๋าป้านัน ไม่น่าใช่หงสุวรรณเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไป สวยงามมากเลยนะคะแคปเลยบอกน่าจะไม่แน่ใจชื่อเพื่อนๆจ๋ายังผึ่งไม่สุดนะคะมันยังผึ่งไม่สุด สวยงามมากเลยนะคะ อ้าวป้านันแบ่งมีซับต้นนี้ให้เพื่อนๆจ๋าสีสวยมากอันนี้ฟอร์มไม่สูงเนอะเป็นบอนที่กลางๆนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยจะเป็นทรงกลางสวยมากไม่ค่อยทิ้งใบนะอันนี้ได้มา2ใบแล้วนะเพื่อนๆจ๋าจัดไปเลยนะคะ สวยงามสวยงาม มีซับ นี่ในกระถางนะเพื่อนๆจ๋าแต่มีหัวแล้วแน่นอนเพราะว่านางผ่านการยุบแล้วนะคะทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์นี้จุฬาลงกรณ์นะคะยุบยังยุบไม่หมดนะคะยุบไม่หมดนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้หัวสร้างหัวเรียบร้อยไม้แก่ต้นแล้วนะคะป้านันไม่ได้อัพกระถาง6นางก็แก่อยู่ในนี้ยุบอยู่ในนี้ลงหัวอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าจัดไปเลยเดี๋ยวป้านัน ล้างหัวให้ไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้หัวนะคะ ในกระถาง4จะเป็นไม้หัวอันนี้ก็จะเป็นเลิศมงคลนะคะเป็นเลิศมงคลไม้สร้างหัวแล้วทั้งนั้นเลยนะคะแปลงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพญามน2ใบนะคะพญามน ไม้สร้างหัวแล้วทั้งนั้นนะเพื่อนๆจ๋าศิลาหุ้มทองนะคะ ไก่ราชาวดีอย่าดูเพลินนะเตรียมสมุดปากกากันด้วยนะคนไหนจด แคปภาพไม่เป็นจดเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้มัคควานตัวที่ว่ามีหางนะคะหางแฉกนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นหางปลานะอันนี้ยุบแล้ว ยุบยังนี่อันนี้ก็ยุบเหลือ2ใบนี่เพื่อนๆจ๋านี่คือเรียกว่าแก่ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆได้ไปก็แค่ไปเปลี่ยนดินใหม่ใบก้ามปูใหม่นางก็สวยแตกกอขึ้นมาแล้วนะคะหัวแก่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า จัดไปเลยไม้หัวแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นต่อมาอันนี้สุดปรารถนานะคะสุดปรารถนา สวยงามเด้อเพื่อนๆอันนี้สุดรักนะคะยุบแล้วขึ้นมาดูหลอดเดียวก้านเดียวเบ้อเร่อเลยนะคะสุดรักนะคะ นี่ก็ศิลาหุ้มทองเพื่อนๆจ๋ายุบแล้วก็ขึ้นมาป้านันไม่ทันได้คว่ำเอาหัวเปลี่ยนไปลงแปลงนางก็ขึ้นในกระถางกันนี้เลยอันนี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสน ใครดูแคปได้แคปนะแคปไม่ได้ก็จดชื่อกันเลย ต่อมาจะเป็นเสือพรานนะคะเพื่อนๆจ๋าเสือพราน นี่จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าหวานๆนะธาตุบางแก้วนะคะยุบแล้วโป่งขึ้นมาเนอะ นี่จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะยุบแล้วโป่งขึ้นมาดูลูกๆนะเพื่อนๆจ๋าเอาใครได้กอนี้นะน่าจะหัวใหญ่ดูลูกๆนี่ดูใบแม่เขานี่นะคะ ต้นนี้จะเป็นทรพานะคะอันนี้ก็มีลูกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าทรพา โอ้บ่อเงินต้นนี้เพื่อนๆจ๋ามีใบเดียวแต่ดูหัวดูหัว ดูหน่อกำลังแบบขาวๆขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆจ๋าเอาไป อยู่ในกระถางแต่หัวใหญ่น่าดูอันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะอันนี้มีลูกมาแล้วเห็นไหมมีลูกขึ้นมาแล้วนะคะรอเปลี่ยนดินอย่างเดียวนี่จะเป็นยอดมงกุฎนะคะเพื่อนๆจ๋ายอดมงกุฎนะมี2ใบนะคะอันนี้นี่จะเป็นนางพิกุลทองนะคะเพื่อนๆจ๋านางพิกุลทองนะคะมีหัวแล้วนะนี่คือเขาเรียกว่าทิ้งใบแล้วนะคะเพื่อนๆไปก็ตัดเลยนะอันนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะเนี่ยใบที่เขายาวๆคือเรียกว่าแก่เต็มที่แล้วให้เหลือไว้แค่2ยอดนี้ก็พอนะคะให้เหลือไว้แค่2ยอดนี้ก็พอไอ้กระถางนี้มี2หัวนะป้านันขอหัวละ40 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ พอป้านันใส่ไว้หัวใหญ่ๆเลยนะคะกระถางนี้ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็อยู่ในกระถางนะน่าจะหัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะอยู่ในกระถางสตรอเบอรี่นะคะ สลัดหัวให้ไปนะ ต้นนี้เจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าเลี้ยงง่ายด้วย ต้นนี้จะเป็นพายงามนะคะพายงาม ต้นนี้จะเป็นตะวันชิงภพนะคะมีลูกแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีลูกแล้วนะคะอยู่ในกระถางลูกขึ้นเลย อันนี้มนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์ มี2ใบนะคะ พญามนนะคะอยู่ในกระถางบอกป้านันด้วยนะในกระถางหรือในแปลงนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางกากนาศูนย์นะคะเห็นต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะเพื่อนๆจ๋าณเมืองนนท์ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางเสือดาวนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่อันนี้ลูกออกมาแล้วนะ มีหัวนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีลูกแล้วนะคะ ในกระถาง โหสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋ายอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎนี่หน่อลูกนะ แดงแป๊ดเลยที่หน่อแม่ นี่หยกกำมะหยี่ นี่จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ เพื่อนๆจ๋านี่แตกกอดีมากเลยนะศิลานักปราชญ์อันนี้ยุบแล้วแตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ วาสุกรีตัวแผงนะคะ เพื่อนๆจ๋าวาสุกรีตัวแผง ต้นนี้ชนะศึกนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะมีชื่อว่าชนะศึกนะคะเพิ่งแตกมาใหม่นะกำลังสีสวยๆเลย กระดูกนางสวยมากนะเพื่อนๆจ๋าลายเส้นสวย นิทาสบางแก้วหน้าหวานมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ในกระถางอันนี้ป้านันตัดใบนะนางไม่ทันยุบนะ แปลงพวกนี้นะคะ มันแบบน้ำท่วม ต้นนางสูง1ไม้บรรทัดกว่าป้านันตัดใบ เพราะว่าน้ำท่วมใบดำปิดปีใบแบบเปื้อนหมดเลยนะคะ ฉีดน้ำก็ไม่ออกป้านันแก้ปัญหาไม่ได้ป้านันไล่ตัดใบกันหมดเลยอันนี้นางโป่งมาแล้วสวยหวานเลยนะคะ มีผลของการตัดใบเพื่อนๆจ๋าหยดเลือดนางพิมพ์พอตัดแล้วเห็นไหมนี่ลูกขึ้นมาเลยเชียวนะคะอ้าวต้นนี้กระถางนี้นะคะ ได้ลูกไปด้วยนะคะ หัวโต หยดเลือดนางพิมพ์อันนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะ ไก่แก้วตาเสือใครสะสมไก่นะคะ อันนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดช ศิลาป้านันเยอะนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยพอป้านันตัดใบลูกขึ้นมามั่งอะไรมั่งนะ หัวใหญ่แน่นอนเลยนะคะศิลาหุ้มทองหน้าเข้มๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่พอจากแต่ก่อนใบแบบเป็นขี้โคลนเลยป้านันไล่ตัดใบตอนนี้ขึ้นมาแล้วหน้าแบบเข้มเลยนะคะศิลาหุ้มทองหัวละ40 บาทนะคะ หน้าดุดุเข้มๆกันเลย โอ้โหหน่อนี้โป่งขึ้นมาเพื่อนๆจ๋าเป็น อ้อมกอดแห่งขุนเขานี่ลูกน้อยขึ้นมาแล้วนะอ้าวสวยงามมากอันนี้ใบแม่เขาหน่อแม่เขานะคะ อ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ เพิ่งป่งขึ้นมาเด้อเพื่อนๆต้นนี้ทับทิมบุรพาตัวแผงนะคะ แผงก็สวยนะ เพื่อนๆจ๋าแผงสวยนะ อันนี้จะเป็นเลิศมงคลนะคะ ใครชอบโทนแดงๆจัดกันเลย อันนี้ก็มีลูกแล้วเดี๋ยวป้านันเอาให้ดูนี่นะคะ มีลูกขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเลิศมงคล อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นตะวันชิงภพเพิ่งขึ้นมานะคะ เข้มๆหัวใหญ่นะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าต้นเดิมนางต้นสูงมากเลย พอนางเปื้อนป้านันแก้ปัญหาไม่ได้ป้านันไล่ตัดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าล้างไม่ออกป้านันไล่ตัด ต้นนี้ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ นี้จะเป็นทศกัณฐ์อันนี้หน่อขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าหน่อขึ้นมาแล้วนี่นะ อุ้ยไก่ด่างต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าโผล่ขึ้นมาสวยงามมากใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋างานอยู่ในกระถางนะงานหัวนะคะ โป่งขึ้นมาสวยมากบอกไก่ด่างนะคะ วาสุกีตัวแผงนี่ก็สวยสีเข้มจ๋าๆกันเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆจ๋านี่หน่อขึ้นมาแล้วนะนี่หน่อสองหน่อนะเพื่อนๆจ๋า หน่อขึ้นมาแล้วนะคะ สวยเด้อสวยเด้อนี่จะเป็นพลอยชมพูอันนี้ก็มีสองหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋ามีสองหน่อพลอยชมพู ต้นนี้ก็ใบอะไรเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยยังขี้ไม่หมดยังบานไม่หมดดูหน้าตาดูเหมือนจะสวยงามให้บานดีๆก่อนป้านันไม่รู้ว่านางคืออะไร ต่อมานี่หลวงปู่ขาวนะคะเพื่อนๆจ๋าหลวงปู่ขาวงานหัวนะคะ นี่จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ฝรั่ง อันนี้จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ จะเป็นพระไวยนะคะเพื่อนๆจ๋าพระไวย กำลังเริ่มแตกมานะคะ ต้นนี้จะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮานานๆโผล่มานะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นอัมพรนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งหน่อกับหนึ่งลูกลูกกำลังจะขึ้นนะนี่ลูกกำลังโผล่มานะคะอัมพร นี่จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะอันนี้ก็โผล่มาอันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็จะเป็นบอนบ้านๆเรานะคะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กมีสองหน่อสามหน่อแล้วนะเพื่อนๆจ๋า ค่อยๆโผล่ขึ้นมาป้านันก็พูดไปนะคะ เป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะ ชอบหวานๆก็ฮกหลงบ้านๆเราเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครชอบสีหวานๆนะแต่กอดีนะอันนี้ก็หัวใหญ่ เป็นขุนไกรนะคะป้านันเห็นต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋าขุนไกร มณีทอง ใบนี้จะเป็นฤาษีโคบุตรใครจะเป็นผู้โชคดีใบใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆจ๋าใบเดียวแต่สวยมากหน้าเต็มก็อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่คือเรียกว่าหน้าเต็มสวยหน้าเต็ม อันนี้นางวารีนะคะนี่อันนี้ก็มีลูกขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า ราลงกรณ์อันนี้ก็น่าจะสวยๆแบบนี้เลยโป่งมาใบเดียวยังสวยจึ้งเลยเพื่อนๆจ๋า นี้จะเป็นรัตนบุรีนะคะรัตนบุรี เป็นบอนเก่าๆจะอยู่ในตับขุนแผนเนาะขุนช้างขุนแผนอันนี้ตัวนี้คือขุนแผนนะคะ แผนเห็นมีสองต้นเองนะเพื่อนๆจ๋ามีแค่สองต้นนะโป่งขึ้นมาเห็นสองกระถางนะคะสุนทรภู่นะคะ นี่จะเป็นพระไวยนะคะอยากได้อะไรก็ทักมานะคะเพื่อนๆจ๋า พามาปิดคลิปในตู้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือเป็นแบบไซส์ตั้งแม่ไซส์แม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยจะที่ป้านันบอกว่าเป็นลูกไม้ที่ว่าเป็นลูกสีเทพารักษ์นะ เป็นสีเทพารักษ์กระดูกเหมือนฉลองกรุงอะพอนางโตแล้วนางสวยมาก อันนี้ยังไม่เรียกว่าเต็มที่นะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าป้านันเอาจากกระถาง4มาอัพเป็นกระถาง6ยังไม่เต็มที่นะนางยังสวยจึ้งขนาดนี้แล้วนะ เพื่อนๆจ๋าสีเขาออกม่วงดอกสวยมากเลยใครยังไม่มีก็ทักมาได้นะเพื่อนๆจ๋าใครยังไม่มีก็สะสมเลย บอกได้เลยว่านางสวยป้านันยังชอบเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าออกเป็นสีม่วงสวยงามมากนะคะ ใครยังไม่มีก็เก็บสะสมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะพอแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆสนใจต้นไหนต้นอะไรที่ว่าดูคลิปก่อนๆหรือว่ายังไงก็ถามชื่อทักชื่อมาได้เลยนะคะป้านันจะได้แบบเดินหาตามหาให้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะมันมีหลายอ่างหลายตู้หลายแปลงนะคะป้านันก็จะทำไปอัปเดตให้บ่อยๆนะคะ เพื่อนๆสนใจต้นไหนต้องการต้นไหนก็พิมพ์ชื่อมาได้เลยนะคะ มีไลน์แอดไลน์ไม่มีไลน์โทรมานะคะ ใครแคปภาพไม่เป็นก็จดมาแล้วก็โทรบอกได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันหลังก็จะมาอัปเดตให้ใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ